ทันทีที่ดาราหน้าหนึ่งเปิดตัวเปิดใจว่าคบกับใคร ข่าวต่อๆไปเลยมุ่งประเด็นให้เห็นแค่เรื่องเขาและเธอ แม็กลางานรับตำแหน่งผู้จัดการจอย จอยเบรกแตกถูกกล่าวหาแฟนเกาะเปิดบริษัทตัดต่อ พาดหัวข่าวที่เคยเป็น Talk of the Town ว่ารักของนางเอกกับผู้ชายคนนี้ถ้าจะมีปัญหาซะแล้ว แม็กลางานรับตำแหน่งผู้จัดการจอย เป็นข่าวทันทีเมื่อมีข่าวว่าแฟนหนุ่มของจอยได้เข้ามายุ่งวุ่นวาย ย้ายจากคนดูแลหัวใจไปจัดการทุกเรื่องในฐานะผู้จัดการส่วนตัว แถมยังถูกระบุในข่าวอีกว่าเขาคือเบื้องหลังคนสำคัญ ที่ทำให้จอยศิริลักษณ์เปลี่ยนไปทั้งความคิดและนิสัยในวงการบันเทิง
คือจริงๆมันมีเรื่อง ลึกยิ่งกว่านั้นนะ ขนาดไม่ได้พูดอะไรเขายังหาว่าผมไปก้าวก่ายไปวุ่นวายชีวิตจอยหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงผมไม่เคยไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยผมก็เป็นของเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย มีเวลาว่างก็ไปส่ง เขาทำงานเสร็จผมก็ไปรับ ก็แค่นั้นเองไม่เคยไปก้าวก่ายมีแต่คนน่ะมาใช้งานผม
เราเข้าใจนะคะ เพราะว่าเวลาสื่อทำงานเนี่ย เรารู้ว่าเขาทำงานเนี่ยเป้าหมายของงานที่เขาเอาไปเนี่ยคืออะไร แล้วมันมีคนปล่อยข่าวเพราะฉะนั้นเราเข้าใจเรื่องทั้งหมด
ตามมาติดๆกับอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เป็นประเด็นไม่แพ้กัน จอยเบรกแตกถูกกล่าวหาแฟนเกาะเปิดบริษัทตัดต่อ
ถ้าพูดถึงอย่างงานของพี่แม็กเนี่ยเขาทำอยู่แล้วเขาก็เจอนักข่าวเจอดาราอยู่แล้วเขาก็ตอนแรกเราก็บางทีเราไม่ได้ไปเจอเขาหรอกเพราะว่าเราทำงานเราไม่เคยเจอกับเขาแต่เขาก็ทักทายดาราคนอื่นก็มาทักทายเขาเราก็รู้เขาก็ทำงานอยู่ในวงการนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่คนดังก็เลยไม่มีใครรู้นี้พอเราอยากจะทำรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเมื่อเขาเป็นแฟนเราเป็นคนใกล้ตัวเราอ่ะ เขาก็ควรจะมาช่วยเราสิแล้วทำไมไปช่วยคนอื่น <laughs> ประมาณนั้น
ทุกวันนี้มีแต่คน พูดถึงแต่ตัวผมไม่ดีอะซึ่งเขาไม่เคยรู้หรอกเขาไม่เคยคบหรอกเขาไม่เคยมาสัมผัสว่าผมดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไปแต่ว่าคนที่รู้จักผมเนี่ย เขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงแค่นั้นก็พอแล้ว
ถึงแม้ว่าวันนี้เธอและเขาจะเข้าใจในข่าว แต่ก็เพราะกระแสแอนตี้ที่มีต่อเธอและเขาในเวลานั้น มันถาโถมเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาจนคุณอาจไม่เคยรู้ว่าคนในข่าวนั้นเคยท้อจนอยากถอยมาแล้ว
มันก็ต้องมีบ้างอะครับเขาบางทีเขาก็เหนื่อยเขาก็ท้อ มีร้องไห้บ้างก็ปลอบก็พูดให้กำลังใจอะครับ
แต่ก็เพราะกันอยู่ข้างๆกันในทุกเวลาไม่ว่าเธอจะเจอข่าวอะไร จอยแจ้งกองปราบถูกอันธพาลทำร้าย ทั้งคู่ก็ยังอยู่ข้างๆกันเสมอ จึงทำให้เขาและเธอเดินข้ามผ่านข่าวต่างๆมาได้อย่างง่ายๆ และที่สำคัญ ดาราหน้าหนึ่งคนนี้ เธอมีความเข้าใจในข่าวทั้งหมด แถมยังมีมุมมองว่ามันคือเรื่องเล็กๆ ที่เป็นแค่เกมบันเทิง
แต่กลับรู้สึกว่าคู่เรานี่โดนน้อยสุดแล้วนะของคนอื่นมีกิ๊กไปเป็นกับคนนั้นไม่มีภาพแบบแสดงว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่แบบ มันเยียวยาไม่ได้แต่เรื่องของจอยมันเป็นเกมมันเป็นเกมบันเทิงเราเห็นใจเขาเขาเห็นใจเราเพราะอย่างที่บอกเราเข้าใจเกมว่ามันคืออะไร แต่โอเคในเมื่อเราต้องเผชิญแล้วเราเป็น อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนรู้เอง
และนี่ก็คือหนึ่งข่าวใหญ่ในปี 2550 คุณคิดว่าข่าวนี้หรือข่าวต่อไปน่าจะใช่สาเหตุในการลาจอ
มันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ทำแล้วเราก็แบบว่าเจอข่าวปล่อยข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็งง
รุนแรงมากนะคะเรียกว่าแทบจะตัดทางทำมาหากินกันเลย
ใช่หรือไม่ติดตามข่าวน่าสำคัญได้ช่วงหน้า ดารากับข่าวเป็นของคู่กันยิ่งดาราดังมากแค่ไหนข่าวก็ต้องใหญ่ตามไปด้วยกฎเกณฑ์ในโลกบันเทิงเช่นนี้เราเชื่อว่าจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคต้องดูดีมาตลอดเวลาพอตลอด 15 ปีที่เธอก้าวเข้ามาในจอแก้วในฐานะดาราหน้าหนึ่งเธอก็เจอข่าวใหญ่ๆที่เข้ามากวนใจไม่น้อยทุกขลาภนางเอกจอยลือสนั่นผอมเพราะท้องแล้วแท้งแต่หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ได้รู้ว่าการทัวร์คอนเสิร์ตร้องเพลงคือสาเหตุที่ทำให้เธอผอมลงอย่างผิดหูผิดตาจอยงงข่าวเม้งอ้อมข่าวเกาเหลาที่ว่ากันว่าจอยออกอาการอิจฉาตาร้อนที่อ้อมพิยดารุ่นพี่ร่วมสถาบันได้ดีเกินหน้าแต่แล้วข่าวที่ว่าก็เคลียร์เพราะจอยกับอ้อมยอมจับมือกันออกรายการยืนยันความสัมพันธ์ว่ามันไม่ได้เป็นตามข่าวจอยหนีไม่พ้นโดนแล้วข้อหาจีจ๋าดีเจเอกกฤษณาวารินดีเจหนุ่มที่มีข่าวว่าแอบควงจอยไปเลิงร่าเล่นเครื่องเล่นด้วยกันแต่สุดท้ายทุกอย่างก็เฉลยว่าความสัมพันธ์นั้นคือเพื่อนกันธรรมดาเป็นข่าวกี่ทีมีเรื่องกี่หนข่าวทุกข่าวก็มีคำตอบในตัวมันเองไม่ว่าจะเพราะเวลาคือเครื่องพิสูจน์หรือเพราะอะไรในหลายๆเหตุผลแต่มันอาจไม่รวมไปถึงข่าวนี้ข่าวที่ทุกคนสงสัยและหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรและใครคือสาเหตุวิจารณญาณคือสิ่งเดียวที่คนอ่านทั้งประเทศต้องใช้ว่าข่าวที่ว่าคือเรื่องจริงหรือไม่ในหน้าหนึ่งเพราะเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2550 ข่าวจากทุกช่องกล้องจากทุกสถานีต้องเดินทางมาทำข่าวนี้พร้อมๆกันเมื่อจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคนางเอกคนดังได้ออกมาเปิดใจแถลงข่าวครั้งสำคัญในชีวิตข่าวที่เขาว่ากันว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอต้องหายหน้าจากวงการที่รักไปกว่า 2 ปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย จอยก็ไม่ทราบว่าใคร เป็นคนให้ข่าว ที่ทำลาย ชื่อเสียงในด้านการแสดงแล้วก็ความเป็นนักแสดงของจอยนะคะแค่เราเป็นนักแสดงแล้ว โดนปลดเนี่ยเราขอเหตุผลหน่อย แต่ถามว่ารับได้ไหมที่ผู้ใหญ่ตัดสินอย่างนี้แล้วเรารับได้ค่ะชีวิตการทำงานโดยตลอดมาได้ขอวันนี้สักวันได้ไหมคะที่จะ พูดในประเด็นเดียวในหน้าที่การแสดงของจอยเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่า มันเป็นอย่างเดียวที่เราอยู่ในวงการนี้ได้ค่ะ
ภาพการแถลงข่าวที่ทำให้เธอต้องเป็นดาราหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์บันเทิงแทบทุกฉบับเช่นนี้ จอยงงถูกปลดสายฟ้าฟาดป้องแม็กไม่มีส่วนรู้เห็น ผิดตรงไหนจอยร่ำไห้ ปัญหาปะทุวิกสามเลือกใครพาดหัวข่าวใหญ่ที่กลายเป็น Talk of the Town ทันที เมื่อจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคนางเอกคนดัง ที่ถูกวางตัวให้เล่นละครเรื่องกิ่งแก้วกาฝากต้องถูกเปลี่ยนตัวมาเป็นแพทณปภาอย่างกระทันหัน เพราะเธอโดนกระแสข่าวหน้าหนึ่งที่ว่าจอยถูกหั่นเหตุปีนเกลียวขอเปลี่ยนบทละคร สาเหตุใหญ่ที่ทำให้นางเอกคนนี้อยู่นิ่งไม่ได้ จนต้องตัดสินใจออกมาพูด
รุนแรงมากนะคะ เรียกว่าแทบจะตัดทางทำมาหากินกันเลย เพราะว่าตอนนั้นข่าวแบบว่าไม่ว่าจะถูกปล่อยหรืออะไรก็ตามเนี่ยโอ้โหเล่นเอาแบบว่าแทบจะไม่มีงานทำเราเดินเข้าไปชี้แจงกับผู้ใหญ่ เพราะเป็นหน้าที่ที่เราควรจะชี้แจง ผู้ใหญ่รับฟังหรือไม่รับฟังเชื่อหรือไม่เชื่อหรือตัดสินใจอะไร เป็นอีกเรื่องแต่เราต้องทำหน้าที่ของเรา แล้วก็เพื่อที่จะต้องบอกแฟนคลับให้เข้าใจ เพราะว่าจะอยู่ตรงนี้ได้ไม่ใช่แค่โอกาสไม่ใช่แค่ความตั้งใจของเรา แต่แฟนคลับต้องตอบรับเราด้วย เราต้องมีคำอธิบายให้พวกเขา ให้เขาได้ฟังและให้เขาตัดสินเอง
มันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ทำแล้วเราก็แบบว่าเจอข่าวปล่อยข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็งงก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วเราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีโอกาสแก้ตัวไม่เคยมีใครมาถามเรามันเกิดอะไรขึ้น
เลือกที่จะพูดในสิ่งที่คิด เปิดใจในสิ่งที่ค้างคา ทั้งๆที่การตัดสินใจของนางเอกแถวหน้าในการเป็นดาราหน้าหนึ่งครั้งนั้น มันอาจจะแลกมากับโอกาสและอนาคตที่เธอต้องเลือกเอง
แถลงค่ะ ต้องแถลงเพราะว่ามันเป็นเรื่องงาน มันเป็นเรื่องหน้าที่ที่เราคิดว่ารับผิดชอบดี ถ้าไม่มีก็ถ้ามีอะไรบกพร่องควรจะแนะนำติเตียน โดยเฉพาะเราเป็นเด็ก หรือถ้าเราทำอะไรให้ผิดควรจะบอกให้เรารู้ ให้รู้ตัว นั่นถือเป็นการหวังดีกับเรา ให้โอกาสเราในการแสดงคำขอโทษ ไม่คิดนานค่ะ คิดนานไม่ได้เลย มันเป็นสิ่งต้องทำ มันเป็นหน้าที่ดีนะ เราได้ทำสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่ควรจะทำ แต่ว่าเราได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้ว ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ในเมื่อดาราหน้าหนึ่งมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำและสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง ดังนั้นเธอก็พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งผลหลังจากนั้นมันก็ออกมามากมายและยิ่งใหญ่เกินคาดคิด ทุกคนจับตาจอยต่อไม่ต่อสัญญาช่อง จอยนางเอกถูกดองแว่วไม่ต่อสัญญา ผลที่ตามมาคือสิ่งที่เธอต้องยอมรับ
ถ้าจะส่งผลอาจจะมีแน่นอนในเรื่องของความเชื่อมั่นจากสายตาคนอื่นในระยะแรกเราก็ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลเยอะมากพูดตรงๆเพราะว่าเราต้องเข้าธรรมะอย่างเดียวเรามุ่งทางนี้ทางเดียวแผ่ส่วนกุศลแหลกลานอะไรเงี้ยพอเหอะอย่ามาจองเวรกันเลยอะไรประมาณนั้น
และนี่ก็คือคำพูดคำตอบคำบอกเล่าของดาราหน้าหนึ่งกับเหตุการณ์ครั้งสำคัญในชีวิต เหตุการณ์ที่เธอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ เหตุการณ์ที่เธอตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ถึงแม้จะต้องแลกมากับการหายหน้าไปกว่า 2 ปี ช่วงหน้าเราจะมาพิสูจน์กันว่าฝีมือหรือข่าวอันไหนจะเป็นตัวกำหนดกราฟชีวิตของเธอคนนี้
ถ้าจะบอกว่างานหายไปก็คงจะไม่น่าเกลียด ถ้าจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
เป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเองชัดเจน
คือผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมมีข่าวมีเขิมนี่ผม
เพราะให้คนอื่นตัดสินมากกว่าว่าอยู่ได้เพราะอะไร ทำไมถึงดูละครของจอยอยู่
ช่วงหน้าตามลุ้นกันให้ดีว่าการกลับมาของเธอจะดีหรือล่ม